หากพ่อแม่พี่น้อง Everybody Fucking Job ที่กำลังจะมองหาบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็นบัตร Garena Shell หรือ TrueMoney หรือจะเป็นการสุ่มรางวัลลุ้นรับบัตรเติมเกม item code เริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้น สมายเพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบในเว็บเดียว ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะจ๊ะ นี่คือสภาพทรงผมที่ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ดูดิครับ ดูดิครับทุกคน ขอหวีก่อนแป๊บนึงได้ปะโอ้โห ดูดิ อือหือ ผมผมมันจะแยกเป็นสองส่วนอย่างเงี้ย เห็นปะซ้ายขวาอย่างเงี้ย มันต้องแบ่งครึ่งให้มัน แบ่งแบบเฉียงเฉียงนะครับ ไม่ใช่แบบแบ่งแบบตรงเป๊ะนะ แล้วมันเวลาเวลาปล่อยอย่างงี้ปุ๊บ มันจะย้อยลงมานิดนึง โอเคขึ้นยัง <laughs> จากเมื่อตะกี้ ที่สำคัญรับขาดไม่ได้ครับ แว่น ไม่งั้นผมมันจะ มันจะเละอันนี้มาสอนแต่งผมใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย โอเค ไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวรอมันแห้งมันก็จะเข้าที่เข้าทางครับผม คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง Everybody Fucking Job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อยล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกอ๋อสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและก็เพื่อนๆทุกคนด้วยครับในวันนี้แล้วก็อยู่กับช่องCHATMONGครับ อืมเป็นยังไงรถคันใหม่ที่ผมเพิ่งลงไปโหดปะนั่นก็คือคันนี้ผม ฮาเดสนะครับนี่แหละคันนี้แหละเนี่ยคันนี้แหละฟิวฟิวนี่แหละวันนี้ผมก็จะมาบอกอธิบายว่าในการอัปเดต Speed Drifter สองจุดศูนย์ เนี่ยทำไมถึงเรียกว่า สองจุดศูนย์ เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่า สองจุดศูนย์ นะครับก็คือสิ่งนี้นะครับผมพิมพ์ว่า Speed Drifter นะมันจะเป็นเห็นว่า สองจุดศูนย์ นะครับผมในการอัปเดตครั้งนี้นะผมมีอะไรมาใหม่น่าแปลกแหกตาบ้างอันดับแรกเลยนะสิ่งที่เราเห็นอันดับแรกๆเลยนะเข้ามาที่เกมครับผม ตีมีเหมือนเดิมอันนี้ยังเหมือนเดิมแต่อันนี้เห็นว่าภาพมันเริ่มยืดออกมันเริ่มเปลี่ยน background ใหม่นี่อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วผม นี่คือสิ่งแรกที่เราเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนไปนี่ครับผม นี่คือรถระบบรถที่มันสามารถประกอบเองได้นะครับนี่ เป็นไง เป็นระบบใหม่ในเกมนี้นะ ภาพก็สวยมากดูดิ เปลี่ยนด้านหลังได้อือหือเทจริงนี่หน้านี้ก็เปลี่ยนนะครับผมว่าแต่อยู่ทีมไหนกันบ้างผมอยู่สีม่วงนะครับทุกคน สิ่งที่เห็นต่อมาอันดับสองก็คือหน้า background นี่ผมแล้วก็เลเยอร์ layout เปลี่ยนใหม่หมดนะก็คือเป็นด้านขวาที่จะเป็นแบบแนวแนวแบบเอียงสามมิติหน่อยนะแบบพอกดเข้ามาตรงตัวเราหรือรถเนี่ยมันจะเป็นแนวนี้นะผมคือเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดเลยดูดิเป็นเหมือนเมืองไฮเทคมากครับผมมุมล่างซ้ายนะมันจะเป็นพวกแอนิเมชันนะ นี่เป็นไงปิ้วนี่ส่วนล่างขวานี่จะเป็นเปิดปิดไฟตารถแล้วก็เร่งเครื่องนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีสเก็ตก็ได้ส่วนบนขวานี่จะบอกนะผมว่าขนาดนี้ที่พระอาทิตย์ส่องแสงในอุณหภูมิกลางแจ้งสูง สามสิบสาม องศาความชื้น สามสิบสี่ องศาคำอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะตรงนี้ก็สามารถมาเลือกๆมากดดูได้นะแล้วก็ตรงเลื่อนดูนี้น้อยๆเห็นปะกดเข้าไปปุ๊บเราสามารถเปลี่ยนแบบเวลาด้านหลังได้จะเป็นแบบตอนแบบหัวค่ำตอนกลางคืนนี่ไงโอ้โห ส่วนตัวผมจะชอบตอน twilight นะผมก็คือเป็นเป็นแสงแบบออกสีส้มๆนวลๆหน่อยกับตอน night ตอนกลางคืนนะจะเท่เหมือนกันสังเกตดีๆพวกฟอนต์ฟอนต์จะเปลี่ยนใหม่หมดตัวเลขมันจะเล็กลงบางที่นะอย่างเช่นตัวเลขพวกเลขด้านเงินด้านบนนะผมจะเล็กลงนะครับเข้ามาที่ Story Mode ปุ๊บ จะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราเล่นก็คือนี่ ใหญ่จริงๆเลย ผมยังชอบเลยเนี่ยก็จะมีแบบ quest ให้เราเล่นนะดูดิ
เมื่อเธอได้รับข้อความนี้ นั่นแปลว่าฉันไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้ว
โอ้ยมันเป็นมนุษย์เลยเหรอเนี่ย
ได้โปรดมอบต้นฉบับ Wraith King Diary ให้กับซีทรัสด้วย
โอ้ย
มันสำคัญต่อเธอมาก
ยังเคเสียงโคตรเท่เสียงใครวะแล้วก็จะมีโหมด Story Mode ให้เล่นนะผมแล้วก็ใบขับขี่นะผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมานานอย่างนั้นแต่ผมเพิ่งเห็นเนี่ยเพราะ professional เนี่ยแบบใบขับขี่มาเพิ่มเยอะมากเห็นไหมแล้วก็จะมีแบบสิทธิพิเศษนะครับผมก็คือลงแรงแต้มไม่ลดสูงสุดอะไรเนี่ย สามพัน Single อี เอ็กซ์ พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เพิ่มบวกเยอะมากนะครับลองมาดูดูได้นะที่สำคัญตรงนี้คือ Single Training เป็นโหมดแบบฝึกเล่นนะผมจะลองฝึกเล่นนะ Dinosaur World แล้วกันนะผมเริ่ม Training ไปและหน้าเข้าเกมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ คือแบบมันดีมากเว้ย สังเกตดีๆนะ มันมีปุ่มบวกเห็นไหมปุ่มบวกเราสามารถกดเพิ่ม nitro ได้นี่เห็นไง ใครยังไม่รู้นะลองมากดเล่นตรงนี้ดูได้นะผมคือเราสามารถกดเพิ่ม nitro ได้เว้ย ดีจริงๆแล้วก็เราสามารถตั้งค่า flag ไว้มันอ่านถูกอ่านผิดน่าจะ flag นะครับผม F L A J นะ flag น่าจะ flag แหละนี่เราเราตั้งไว้ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะพอเราตั้งเสร็จมันจะเป็นรูปธงอย่างนี้ใช่ปะสมมติเราอยากฝึกเล่นตรงนี้ใหม่อะเราไม่ต้องถอยหลังมาเว้ยเรากดไปที่กลับไปที่ flag ปุ๊บนี่มันจะมาเริ่มตรงที่เราตั้งหมดไว้เราสามารถลบได้ปุ๊บ เราตั้งค่าใหม่ก็ได้อ่าอย่างเช่นผมอยากฝึกเลี้ยง boost นะผมอยากฝึกตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับผมจนไปถึงตรงเลี้ยง boost นะ สมมติสมมติมามาตรงนี้ก็ต้องมาตั้งแต่ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้แหละเลี้ยง boost ปุ๊บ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 อุ้ยเลี้ยง boost ไม่ติดครับผมผมเลี้ยง boost ไม่ติดผมกลับไปที่ที่ผมตั้งไว้ใหม่นี่เป็นไง โอ้โหดีจะจัดมาดูซิจะเลี้ยงติดหรือเปล่าปุ๊บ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 ยังเลี้ยงไม่ติดอีกโอ้โหก็กดใหม่คือเราสามารถฝึกได้เรื่อยๆเลยเว้ยดีมากๆนะครับผมอันนี้เหมือนจะไม่ต้องเติม Supreme Crown ก็ก็เล่นได้แล้วคือไม่ต้องแบบสร้างห้องเล่นโหมดส่วนตัวแล้วอ่ะอันนี้น่าจะเล่นได้ทุกคนนะครับผมคือดีมากด้านบนจะมีปุ่ม pause นะครับคือหยุดไว้ แบบหยุดไว้เลยเราสามารถกดหยุดแล้วเรามาเล่นต่อได้นะครับแล้วก็ข้างบนจะเป็น Command Panel นะครับผมตรงนี้ก็สามารถกดบวก nitro ได้อันนี้กลับรถก็จะไปกลับไปด้านหลังกลับไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับผมแบบเราเราหาจุดอะกลับไปทีละนิดทีละนิดส่วนตั้งค่า entank นี่คือจะบวกให้เรา entank ไปเรื่อยๆเห็นปะคือดีมากอะ nitro tip นะครับผม nitro tip คืออะไรพี่มอสมาดูตรงนี้นะเวลาเรากดที่ nitro ปุ๊บจะมีหลอดเห็นปะหลอดด้านล่างเอาไว้สำหรับฝึกเลี้ยง boost อะถ้าหมดคือ nitro ก็จะหมดนะครับผมสมมติแบบฝึกเลี้ยง boost ปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันจะเด้งขึ้นมานิดนึงอ่ะดูตรงนี้ดูนี้ดูนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บเห็นปะมันจะเด้งขึ้นมาแบบถ้าสมมติเราเลี้ยง boost ติดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะไม่หายเดี๋ยวผมจะลอง โชว์ให้ดูแล้วกันฝึกเลี้ยง boost ใหม่นะ โอเค ปึ๊บ ไป นี่เป็นไงสังเกตด้านล่างให้ดีนะผมมันจะบอกด้วยนะว่าเรากด boost ไปกี่ทีนะครับคือแบบดีมากเว้ยอันนี้ไม่ใช่แค่โหมดฝึกซ้อมนะโหมดแบบเล่นจริงๆมันก็บอก สังเกตดีๆนะครับผมปึ๊บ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 เห็นปะผมกดไปเจ็ดครั้งอะเมื่อกี้ มันจะเขียนว่า boost last เจ็ดก็คือ boost last คือ boost ครั้งสุดท้ายแล้วก็คูณไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เรากดนะครับผมดีมากๆแล้วก็เรื่องต่อมานะผมคือระบบชนนะระบบชนมันผมว่ามันมันดีขึ้นนะครับผมระบบบั๊กต่างๆในการเล่นเนี่ยแก้เยอะมากเห็นตรงนี้ไหม Assembly กดเข้ามาสร้างชุดประกอบรถก็คือโหมดรถคลาส X คือเราสามารถประกอบรถไปแข่งได้ครับผมนี่ก็จะมีแบบสปอยเลอร์ให้เราใส่นะใส่บงใส่เบาะทุกคนอาจจะมองว่ามันกากอยู่นะตอนนี้เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาไงแล้วชิ้นส่วนรถอะไรมันยังน้อยอยู่นะผมในเครื่องรถก็ใส่ได้แค่แบบอันเดียวอะไรเงี้ยมีแบบล้อบินได้นะด้านขวานะครับผมว่าความเร็วอะไรเท่าไหร่นะครับผมนี่ออกมานี่เป็นไงแล้วก็เราก็สามารถเลือกสีได้เว้ยเลือกสีรถเลือกสีที่หนึ่งสีที่สองอะไรได้นะผมเดี๋ยวผมค่อยมาทำรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้นะบอกคร่าวๆนะครับผมและกราฟิกมันทำใหม่นะครับผมกราฟิกเกมนี้มันทำใหม่ไม่ใช่แค่ในเกมนะครับผมในสนามแข่งนะครับผมที่เราไปเล่นเมื่อกี้มันก็ทำใหม่คือมันสวยมากสีรถอะไรทำใหม่สวยมากครับผมและที่สำคัญนะผมโรงรถนะครับมันมีระบบเปรียบเทียบรถให้ด้วยอ่ะผมจะลองเอาฮาร์ดมา เนี่ยก่อนจะไปดูเปรียบเทียบรถดูโรงรถซะก่อนโรงรถใหม่นะครับโรงรถใหม่สมมติเราเปลี่ยนคันเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสีตามจตุรเทพของรถคันนั้นนะอย่างเช่นอ่ะ Asia Glory มันมันเปลี่ยนชื่อรถนะแต่ก่อนมันชื่อว่า Shade of Glory นะก็เปลี่ยนเป็นของ Alpha นะผมนี่ Panda ก็เป็นของ Polaris นะครับผม นี่เป็นไงเท่มากนะผม Hades เป็นของ Troy นะครับนี่นะเห็นบวกล่างขวาใช่ปะกดเข้าไปเลยปุ๊บเราอยากเปรียบเทียบกับ Asia Glory กดเข้าไปยืนยันนี่ก็จะเอา stat มาให้ดูครับผมด้านขวาเป็น Hades ก็คือรถปัจจุบันของเราด้านซ้ายคือ Asia Glory ก็คือรถที่เราเปรียบเทียบนะผมเปลี่ยนคันกดเปลี่ยนคันก็ได้อันนี้เอามาเปรียบเทียบได้นะผมเราสามารถดูแอนิเมชันของจตุรเทพของรถคันนั้นได้กดคำว่า Troy ตรงนี้ก็ได้นะผมกดเข้าไปปุ๊บส่งเสริม ซี จี ไปกำลังดาวน์โหลดวิดีโอครับผมรอแป๊บนึง อือหือดูดิ โคตรเท่ กราฟิกอย่างสวย คือเกมแบบทำดีมากอะดูดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮาเดส โอ้ยนี่ทรอยเห็นไงเท่จริงอะอ่ะผมขอลองดูของสีม่วงอีกสีหนึ่งแล้วกันเป็นเป็นสีที่ผมเลือกไว้นะผมผมชอบสีม่วงนะ อันนี้แล้วกัน Polaris นะครับผมกดส่งเสริม ซี จี ไปดาวน์โหลดมาหน่อยเว้ย เฮ้ยอุ้ยป่าแบบตอนนี้เลยอะ Black Panther เลยอะ โอ้เป็นคริสตัลนะครับผม มีเสียงเพลงด้วย สวยมากๆโอ้โห โพลาริสจะเป็นแบบแนวเสียงเพลงๆหน่อย ซี จี สวยจัดๆนะครับผมก็มาลองดูได้อีกสองสีก็เป็นสีฟ้าอัลฟานะผมแล้วก็สีเขียวเรโน่เรโน่นะครับผมลองมาลองดูได้นะครับแล้วก็อัปเดตนะครับผมซีซั่นเก้าครับผม rank ซีซั่นเก้าจะเป็นแบบแนวดนตรีดนตรีหน่อยนะอันนี้ก็ธรรมดาแหละมันก็อัพตลอดแหละระบบ rank อ่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับผมโหมดคู่รักเฮ้ยอัปเดตยังไงไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วกันโหมดคู่รักนะครับผมโหมดคู่รักนี้กดเข้าไปเริ่มแมตช์เลยแล้วกันเอาเป็น racing แล้วกันนะครับผมนี่นะหน้าเข้าเกมก็จะเปลี่ยนใหม่นี่มันก็จะบอกว่าเราคู่กับใครนะครับผมอุ้ยเสียงแชทเด้งโทษทีเป็นไง โอ้โหคู่รักผมดูดิ เฮ้ยมันใช้รถคาร์ดเอ็กนี่หว่าคู่รักผมอะ เปิดปิดไฟด้วยด้วยนะครับ นี่ล่างขวารอดูนี่เปิดปิดไฟ นี่นี่อุ้ยมีมอเตอร์ไซค์ตั้งหลายคันเว้ย ผมจะให้เขานำผมไปก่อนนะเราจะมาดูกันความพิเศษใหม่ของโหมดคู่รักนะใครมันเร่งเครื่องวะเฮ้ย โอ้โหนอกนั้นใช้แบบคาร์ดดีกับมอไซค์อะคู่ผมอะใช้แบบรถรถโหดกันอะ ผมให้นำไปก่อนแล้วกัน โอ้โหทำไมมันออกตัวกันวะเดี๋ยวมารอดูกันว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงนะครับผม เดี๋ยวรอดูรอรอให้ไอ้ขีดชมพูมันเต็มก่อนเดี๋ยวทุกคนจะได้แบบตื่นเต้นว้าว ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วดีไปเยอะมันจะได้ขึ้นเรื่อยๆมันจะได้ขึ้นเรื่อยๆมันจะได้ขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นม้าครับผมแล้วถ้าสมมติเราใกล้คู่ของเราเราจะจับคู่ของเราขึ้นมาขี่ม้าด้วยโคตรน่ารักเว้ย มันจะเปลี่ยนแบบใหม่แบบทะลุมิติอะสำหรับคนที่แบบอยู่ด้านหลังคู่เรานะผมมันจะเป็นขี่ม้าแทนนะ คือน่ารักมาก คนที่หนึ่งก็เดี๋ยวต้องรอรอดูกดใช้นะผมแต่ผมชอบตรงมีม้าให้ขี่อะเนี่ย แล้วมันจะมีของเราถ้าสมมติคนที่แบบอยู่ข้างหน้าก็จะแบบปกติแล้วก็จะมีขีดข้างบนเห็นปะไกลเกินไปถ้าอยู่ใกล้มันก็จะขี่ม้าด้วยกันนะผมคนที่เป็นคู่กันแล้วอยู่ข้างหน้าก็จะขับปกติแค่จะได้บูสต์เร็วขึ้นนะครับผมส่วนคนที่อยู่ที่สองก็จะเป็นขี่ม้าถ้าอยู่ใกล้กันก็จะมารับกันขึ้นไปขี่ด้วยกันเท่ปะผมว่าน่ารักนะมันทำกราฟิกใหม่มากใหม่ไม่ใช่ใหม่มากสิสวยมากเว้ยกราฟิกกราฟิกใหม่ก็ดีมากแต่บางคนก็บอกว่าเกมมัน lag นะครับผมยังไงก็ อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ของผมปกติหมดนะ ลื่นปกติหมดแล้วก็ Heavy Brake สามนิ้วก็ใช้ใช้ได้ปกตินะ ไม่มีปัญหานะผมของผม ผมว่านี้น่าจะสำคัญที่สุดแล้วเพราะว่าผมได้เกริ่นไปในคลิปก่อนว่าผมจะพาเล่นรถที่ไม่มีขายในเกมเป็นรถของเซิร์ฟจีนอยากเล่นใช่ไหมเข้ามาที่ Story Mode ครับผมแล้วเข้ามาที่งาน คิว เอส Music Festival ครั้งที่สามมันจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องแหละอันเดี๋ยวผมจะเล่นรถคันนี้ให้ดูคือเป็นรถที่แบบเท่มากเนี่ยดูเสียงของกระจก Chasing Chasing Light อ่านถูกปะวะช่างมันเถอะกดไปแล้วกัน นี่มิล่าผม มิลาอีลาอีลาเอ้ย ไปไปเราเราไม่สน ดูดิ รถเซิร์ฟจีนนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ของเรายังไม่มีขายนะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วดูกดกดดนตรี มันเป็นแบบรถเสียงดนตรีอ่ะดูดิ เท่มากอ่ะ ดูดิ ผมชอบมากเลยอ่ะ โอ้โห คือแบบดีมากเว้ย รถก็ขับดี เราก็มาทำ quest นะผม เอาทำ quest ได้ของนู่นนี่นั่นนี่เห็นปะอันนี้ก็คือเหลืออีก เราต้องเข้าก่อนเวลาเหลืออีกยี่สิบวินะผม ผมว่าผมน่าจะเข้าก่อนอยู่แล้ว ดีมาก กราฟิกก็ทำใหม่ ระบบชนดูระบบชนนะ นี่เห็นไง ระบบชน ปั๊ม boost ออกมานี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปใช้ต่อครับผม ผมชอบ ผมชอบเสียงดนตรี โอ้ แล้วแบบเร็วมากอะพุ่งเร็วมากก็ดิสามร้อยหกสิบสามร้อยเท่าไหร่อ่ะ ไปเข้าเส้นชัยไป เป็นไงแล้วก็มีรถอีกหลายคันนะครับที่เราสามารถมาเล่นได้นะก็ลองมาทำ quest ลองเล่นภารกิจดูนี่ถ้าสมมติเล่นผ่านก็จะได้ของด้านซ้ายนี่เห็นปะนี่ก็เป็นรถด้านขวาที่เราจะได้เล่นนะโอเคอัปเดตหลักๆก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมไม่น่ามีอะไรแล้วนะระบบลูกยังไม่มานะครับก็เอ้ยลืมบอกนี่หน้าหน้าตัวละครหน้าแบบชวนเพื่อนก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตรงเพื่อนด้านขวาก็จะเปลี่ยนใหม่เหมือนกันมันจะเป็นเล็กๆลงนะเห็นปะหลักๆนะครับผมการอัปเดตครั้งใหญ่ก็น่าจะมีประมาณนี้มั้งถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมหรือถ้าสมมติใครอยากให้ผมรีวิวอะไรเป็นส่วนตัวก็บอกได้แล้วกัน Relax Zone เหมือนเดิมเข้าไปแล้วเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับผมถ้ามีอะไรผิดพลาดไปหรือตกหล่นไปเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งนี้ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะผมแล้วก็ช่วยคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครพี่ปั๊บกันในด้วยขอกราบไปมาณที่นี้ด้วยสวัสดีก็สวัสดีครับ โอ้โหพูดจนปากแห้งเลยผมผมแห้งแล้วเนี่ยยังไม่แห้งหรอกข้างในยังไม่แห้งอ่ะไปแล้วบ๊ายบายจบอืม
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.